ภายใน สาม เดือน ถ้าพวกคุณยังลดน้ำหนักลงไม่ได้นะผมจะไม่ทำแค่สั่งย้ายพวกคุณอย่างเดียว แต่จะทำให้พวกคุณไม่ต้องเป็นตำรวจอีกเลย
เราก็พิสูจน์ให้ผู้กองเห็นสิวะว่าพวกเราอ่ะแม่งของจริงเว้ย
นี่มีน เทรนเนอร์ที่จะมาช่วยพวกจ่าดูแลเรื่องลดน้ำหนัก พวกจ่าไปสอบปากคำชาวบ้านแถวนี้ ดูว่าใครมีเบาะแสอะไรที่พอจะสาวถึงตัวคนร้ายได้บ้าง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแพรวในช่องเปลี่ยนนิสัยได้เที่ยว และนี่คือรายการพฤหัสนี้ดูอะไรดี ซึ่งพี่ติงนะคะได้ให้ไอเดียมาค่ะ ว่าแพรวเนี่ยเวลาที่ไปดูหนังเรื่องอะไรนะคะ ก็ชอบพูดว่าสนุกสนุกสนุกค่ะ พี่ติงบอกว่าพี่ก็ไปดูเหมือนกัน พี่คันปาก แพรวเป็นฝ่าย positive ไปเดี๋ยวพี่จะเป็นฝ่าย negative เองค่ะพฤหัสนี้นะคะ มีหนังฟอร์มยักษ์แล้วก็หนังแบบต่างประเทศน่าดู หลายเรื่องนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแพรวก็เทใจให้กับหนังไทยที่เป็นค่ายใหม่นะคะ ค่าย T Moment ซึ่งพอ search ดูแล้วเนื่องจากตัว T มันคล้ายๆกับไทย Entertainment ของคุณวิสุทธ์ที่แยกจาก จี ที เอช มาค่ะ มันคล้ายๆกันแพรวก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าค่ายนี้เป็นค่ายของคุณวิสุทธ์ซึ่งมันก็จริงด้วยนะคะ ค่าย T Moment เนี่ยเป็นค่ายของคุณวิสุทธ์ค่ะ เป็นหนังเรื่องแรกนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะหนังเรื่องแรกของค่ายนี้เลยคือเหตุผลที่ไปดู โอเวอร์ไซส์ ทลายพุงนะคะ ก็คือหนึ่งเลยค่ะ เราเป็นคนอ้วน เราอยากรู้ว่าหนังที่บอกเล่าถึงความเป็นคนอ้วนเนี่ยมันจะเป็นยังไง และสองนะคะ ที่เป็นแบบข้อหลักที่ตัดสินใจไปดูเลยคือ เราดู teaser เรารู้สึกว่ามันขำจริงๆค่ะ ทันทีที่ไปดูนะคะ ก็คือต้องขอยกยกแบบยกนิ้วตบมือเลยค่ะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้คือมันตลกมากตลกมากจริงๆเพื่อนๆ มุกแต่ละมุกนี่เป็นการกวนตีนที่น่ารักที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วแบบสิ่งที่ชอบมากๆของเขานะคะ ก็คือจังหวะ จังหวะดีมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวละครนะคะ มุก บท หรือดีลามปามไปถึงภาพเสียง คือจังหวะมันดีหมดอะค่ะเพื่อนๆคิดดูดิดีถึงขั้นที่แค่ภาพก็แบบก็จังหวะโคตรดีแล้วอะ คือเพื่อนๆต้องไปดูแล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้จังหวะดีว่ะ คือภาพดีมากอะไรเงี้ยให้ feeling มากๆ คือแบบมันตลกมันสนุกอะค่ะ และที่สำคัญนะคะ มันเป็นการปฏิวัติวงการหนังไทยค่ะ ที่แบบตัวเอกนะคะ ไม่ใช่แบบหุ่น slender สวยหล่อนะคะ แต่ว่าเป็นคนธรรมดาเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ คนอ้วนๆผู้ชายอ้วนๆสี่คนแล้วแบบเราอะรู้สึกว่าต่อให้เขาไม่ใช่แบบ ตัวตัวละครที่เป็นหลักที่หล่อสวยนะคะ แต่เรากลับรู้สึกโคตรรักอะรักหนักกว่าตัวละครที่หล่อสวยในหนังไทยเรื่องอื่นๆอีกค่ะ คือรู้สึกเหมือนแบบโอ๊ยมีภาคสองเถอะแบบฉันรักตัวละครลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวละครทั้งสี่ที่เป็นตัวละครหลักนะคะ มีความเป็นมนุษย์สูงมากๆ สูงมากๆจริงๆค่ะ เพื่อนๆดูเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเขาเป็นเพื่อนเราเลยค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยดูหน้าหนังแล้วรู้สึกว่าอยากที่จะเห็นหนังตลกนะคะ เพื่อนๆได้รับสิทธิ์นั้นเลยค่ะ มันฮาจริงๆค่ะ แถมนะคะมันยังเป็นหนังแอคชั่นนี่ค่ะ จีจ้านะคะ แล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยมาเล่นกันด้วยค่ะ คือฉากบู๊มันมันแล้วก็ตลกมากๆ แล้วแถมยังมีเอาแบบโซเชียลเข้ามาด้วยอะค่ะ คือจะพูดว่าหนังเรื่องนี้ทั้งทันสมัยมุกก็ดี ภาพก็สวยเสียงก็ดี จังหวะก็ดีตัวละครก็น่ารักน่ารัก น่ารักกันทุกคนทั้งสี่คนเนี่ยมี character ที่แตกต่าง เราไม่ได้รู้สึกชอบใครมากกว่าใครเลย รู้สึกชอบแบบชอบเท่าๆกันรักเท่าๆกันเลยค่ะ ยังไงก็ฝากหนังไทยไว้ในอ้อมใจนะคะ โอเวอร์ไซส์ ทลายพุง อยากแนะนำให้ไปดูจริงๆนะคะ โอเคค่ะ พี่ติงบอกว่าแพรวเนี่ยจะชอบพูดว่าหนังสนุกหนังดีนะคะ คราวนี้เนี่ยพี่ติงบอกว่าเปลี่ยนจากพฤหัสนี้ดูอะไรดีมาเป็นผัวเมียรีวิวดีกว่า แพรวนะคะ ก็พูดข้อดีของหนังหรือสิ่งที่ชอบไป ส่วนพี่ติงค่ะจะพูดข้อเสีย พี่ติงมาแล้ว ลองพูดข้อเสียของหนังเรื่องนี้กัน
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
ถือเอาได้ไหม
อ่ะ พูดเลย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
จริงๆเป็นเทปแรกเทปแรกที่แบบว่า คิดไอเดียขึ้นเองว่าแพลวไม่กล้า วิจารณ์หนังในเชิงลบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปดูเรื่องนี้แล้วแบบว่า พยายามจับผิดนะครับว่าจะจะจะวิจารณ์อะไรยังไงดีแต่แต่ แต่มันมองไม่เห็นเลยอะว่ามัน มันไม่ดีตรงไหนเพราะว่าเนื้อเรื่องมัน smooth ตั้งแต่ แรกยันจบเลยคือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาทีแล้วเหรอ
หนึ่งชั่วโมงกว่า
ใช่คือแบบรู้สึกดีมากไร้ที่ติ ถ้าจะติเอาจริงๆนะ อันนี้คิดขึ้นเองนะว่าเรื่องมัน มันจะมีคดีหนึ่งอะเป็นคดีหลักแล้วมันคลี่คลายเร็วไปหน่อย แค่นั้นเอง อืม
อยากดูภาคสองค่ะ คุณวิสุทธ์คะ หรือทำเป็นซีรีส์เลยก็ได้นะคะ คือทั้งพี่ทั้งสี่คนที่เป็นตัวหลักที่อ้วนๆเนี่ยค่ะ โคตรน่ารักเลยค่ะ พี่ปราโมทย์ปาทานนะคะ ตลกตลกมากค่ะ คือแบบไม่ไม่ได้ drop เลยค่ะ ความฮาในในรายการรถอะที่ทำกับพี่พลอย
พลอยฮาวัง
พี่พีทเออในในรายการนั้นเขาตลกยังไง ในรายการนี้ก็ตลกอย่างนั้นค่ะ แล้วมุกมันใหม่มาก มุกมันสดมากจริง แนะนำให้ไปดูเลยคือจ่ายเต็มราคาได้เลยอ่ะ คือไปดูเลยคือไม่เสียตังค์แน่นอนแบบได้ความสุขกลับบ้านแน่นอน
แล้วสิ่งที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือว่า มันเขาเขาจะถ่ายทอด moment ของคนที่ลดน้ำหนักอ่ะ
โอ้
มันมันมัน
แม่งตรงทุกอันเลย
ใช่ ใช่มันมันมันเป็นเรื่องจริงที่แบบว่า
จริงโคตร
คนผอมคนผอมที่ไม่เคยอ้วนแล้วแล้วมาลดน้ำหนักอ่ะเขาจะไม่เข้าใจเลย
ไม่เข้าใจ ใช่โคตรตรงค่ะคือคนที่อ้วนไปแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยเอาชีวิตกูมาเล่นปะเนี่ย
<laughs> โอเคใช่เลย
โอเควันนี้พวกเราขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวมาดูมาดูคลิปหน้ากันว่าจะวิจารณ์ได้หรือเปล่า